สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ หลังจากออกเวรมาก็อยู่บ้านไม่ติด ก็จะพาไปไหว้พระนะครับ วันนี้ครับ ไหว้พระกินข้าวทำบุญ ไปที่ไหนเดี๋ยวก็คอยดูกันครับ ฉะเชิงเทรามันก็แค่ปากซอยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่คือสิ่งที่รอคอย
ไม่โป๊อ่ะ อันนี้ถั่วฝักยาว มันคือไส้ไก่กับถั่วฝักยาว
อันนี้มันคือไส้อะไร ก็หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มกันนะครับ เราก็พามาทำบุญครับ
แมว
เดี๋ยวไปไหว้พระกันครับ
ขนมอย่าง
ไปกันต่อ
ก็บ่ให้กูถึงแล้วเขาเลยนอนลูกน้องเดี๋ยว
ตัวทำบุญครับวันนี้
วัดวีระโชติเหรอ
ใช่จ้า
2 กว่าเมตร
นี่ก็อยู่ที่วัดวีระโชตินะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ นั่งครับ นั่งดูนั่งในโบสถ์ เย็นมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับไปที่สุดท้ายนะครับ ที่อยู่ใน ตารางการเที่ยวของเราในวันนี้ครับ ไปดูกันครับเราจะไปที่ไหนครับ วันนี้เรามาปิดท้ายกันที่ลัคกี้ ลัคกี้ซุกี้
แต่เนื้อไม่มีผัก
เนื้อออสครับ
คนหน่อย อะไรอ่ะ
ปลาหมึกกระจก